เอาไปก่อนเลยไปก่อนเลยไปก่อนเลยไปไปหน้าเลยไปข้างหน้าเลยไป เดี๋ยวอีกรอบครับเดี๋ยวผมอีกรอบไปขุดตรงนี้ออก
พอพอ เอาไปก่อนเลยไปก่อนเลยไปก่อนเลยไปไปหน้าเลยไปข้างหน้าเลยไป
ไหม
ได้ครับ
ไปหันเรือ ให้เขาขุดไปก่อนเนี่ยยังเยอะอยู่ไป
เฮ้ยผมว่าเลยมาหน่อยให้มันกลัวขุดแล้วมันถอยกลับแล้วมัน
ที่ออกแบบว่าจะทำ
แต่เราจะที่ท่าน้ำเราขอรับปากเกร็ดก่อนเนาะเพราะว่าเขาไปวัดสถานที่จอดรถไม่ได้ ได้ได้
ยืนตรงนี้ก่อน ฝั่งไหน
ท่านนายกครับวันนี้ลงพื้นที่มาทำอะไรบ้างครับ
อันนี้ก็ลงพื้นที่มาจากกับท่าน ท้องคลองเนี่ยนะเพื่อจะเอาเลนใต้น้ำคลองเนี่ยเอาขึ้นนะครับเพื่อจะให้ทำให้ น้ำหน้าที่จะปล่อยลงมาผ่านทาง ตรงทุ่งแถวพระปัตยานะครับก็คงจะปริมาณ ที่ไล่มาเนื่องจากว่าสองข้างคลองวัดเก่าเนี่ยมีบ้านเรือนพี่น้องประชาชน อยู่นานอยู่ค่อนข้างจะ เต็มข้างๆหมดแล้วไม่สามารถจะเอาตามระดับตาม step ขึ้นมาจากนนทบุรีจากบางเกร็ดมันจะสูงขึ้นไป อีกส่วนหนึ่งแล้วน้ำทะเลหนุนมาเพราะมันระบายลงไม่ลงใช่ไหมน้ำทะเลอัดมาเนี่ยมันจะเริ่มเพิ่มตรงเนี้ยที่เนี่ย
มันก็จะสูงขึ้น
ปี ปีห้าสี่ท่วมหลังจากปีห้าสี่เนี่ยก็ท่วมแล้ว
เราเราลงมีมีเขื่อนเขื่อนสองข้างเลย
อ๋อทำเขื่อนมาแล้ว
สองข้างเลย แล้วก็มีสถานีสูบอยู่ก็คือปากคลองบางพูดนี่แหละ นั่นแหละวัดเกาะ
เอาเลยคุยเลย
เอาสี่สามสิ
ท่านนายกครับวันนี้ลงพื้นที่มาทำอะไรบ้างครับ
ครับวันนี้ก็ลงพื้นที่มาจากกับท่าน ทางสำนักปลัดกระทรวงกลาโหมนะครับท่านพลเอกนะครับแล้วก็แล้วท่านวรพจน์นะครับเอกวรพจน์ก็มาดูคลองบ้านเก่าเนี่ยเรามาดันเลนตรงใต้ท้องคลองเนี่ยนะเพื่อจะเอาเลนใต้น้ำคลองเนี่ยเอาขึ้นนะครับเพื่ออยากให้ทำให้น้ำเกิดความความไหลสะดวกขึ้นแล้วก็ คลองบ้านเก่าก็จะสะอาดขึ้นนะครับ เป็นโครงการที่ทางท่านสำนักปลัดกระทรวงกลาโหมนะครับกับทางเทศบาลร่วมมือกันว่าจะพัฒนาคลองเนี่ยให้ใสสะอาดไปได้นะครับแล้วก็ทำให้น้ำไหลได้สะดวกครับ หนึ่งก็ทำให้ประชาชนที่อยู่ทั้งสองฝั่งเนี่ยนะครับ ได้รับประโยชน์และเป็นคลองที่ที่สะอาดนะครับแล้วก็มีโครงการนี้ทำมาตลอดนะครับเลยร่วมร่วมมือกับทางท่าน ที่ท่านดูแล คูคลองตรงนี้ให้นะครับอย่าทำให้คลองนี้ เอ่อ สะอาดขึ้นแล้วก็น้ำใสแล้วก็สามารถที่จะ น้ำระบายได้ได้เร็วช่วงฤดูฝนฤดูน้ำหลากที่จะมาครับเพื่อจะไม่ให้มีผลกระทบต่อพี่น้องประชาชนในเขตเทศบาลนคร
ค่ะ ค่ะท่านนายกคะซึ่งตอนนี้อ่ามันจะเป็นช่วงที่น้ำขึ้นน้ำลงอะค่ะและทีนี้บวกกับฝนตกอะค่ะและทีนี้น้ำในพื้นที่ปากเกร็ดของเราเนี่ยมีความไอเวลาน้ำขึ้นนะคะขึ้นสูงไหมคะ
ตอนนี้เอ่อปีนี้รู้สึกจะก็น้ำระดับเอ่อแม่น้ำเจ้าพระยาเนี่ยที่ทาง ทางเขื่อนเอ่อ ชัยนาทที่จะปล่อยลงมาผ่านทาง
ค่ะ
เอ่อ ตรงทุ่งแถวพระนครศรีอยุธยานะครับก็คงจะปริมาณ มาประมาณ สองพัน กว่าลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีนะครับ เราก็ได้ ทำแนวป้องกัน ริมแม่น้ำจุด ล่อแหลมต่างๆที่เมื่อปีห้าสี่ที่
ค่ะ
เคยเคยพังอะไรต่างๆเนี่ยเราก็พยายามให้เจ้าที่ของเราเนี่ยตั้งคันนะครับ จุดต่างๆตลอด สิบกิโลเมตรนะครับจากคลองบางตลาดยันคลองบ้านใหม่นะครับริมแม่น้ำเจ้าพระยานะครับ ส่วนทั้งพื้นที่ด้านในเนี่ยนะครับ ก็ เราก็ประมาทไม่ได้เนื่องจากว่าช่วงฤดูฝนและพายุเข้ามาหลายลูกด้วยกันนะครับเช่นเมื่อเมื่อวานนี้ก็มีพายุเข้ามาฝนตกก็ทำให้พื้นที่บางพื้นที่เนี่ยระบายน้ำไม่ทันนะครับเราก็เร่ง
ค่ะ
ดำเนินการมาตลอดทั้งปีเนี่ยครับมาดูแลคูคลองมาดูแลท่อระบายน้ำต่างๆ ที่อยู่ในพื้นที่ของเราเนี่ยแล้วมีประตูระบายน้ำที่จะ ดันน้ำผลักดันน้ำน้ำใช้น้ำฝนที่ตกมาเนี่ยเพื่อจะให้ออกไปสู่ลงมาสู่ลำรางสู่คูคลองแล้วก็สูบออกไปยังแม่น้ำเจ้าพระยานะครับให้มันเร็วเพื่อจะไม่ให้มีผลกระทบต่อพี่น้องประชาชน
ค่ะ
ที่อยู่ในพื้นที่ด้านในด้วยนะครับเราก็ทำควบคู่กันไปทั้งสองสองรูปแบบด้วยกันอีกรูปแบบหนึ่งที่ผมกราบเรียนว่าน้ำเอ่ออาจจะเอ่อปีนี้นะครับเราก็คงเอ่อคาดการณ์ว่าเอ่อท่วมมากท่วมน้อยต้องท่วมอยู่แล้วนะครับแต่เราพยายามจะดูแลพี่น้องประชาชนแล้วก็แนวป้องกันที่เราทำไว้เดิมนะครับแล้วก็เสริมตรงไหนที่เอ่อ
ค่ะ
กับชาวบ้านนะครับแล้วก็ขยายแนวป้องกันไปนะครับก็คงจะ
อืม
เตรียมความพร้อมไว้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเราก็ได้แบ่งงานกันทำนะครับโดยที่มอบหมายให้ สำนัก ทางสำนักปลัดโดยโดยที่งานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยส่วนหนึ่งและสำนักการช่างส่วนหนึ่งแล้วก็เตรียมการที่เตรียมกระสอบทรายทั้งทรายนะครับขอให้นะครับตั้งคันในส่วนของริมแม่น้ำเจ้าพระยา
ค่ะ
ส่วนด้านในที่ผมอยากกราบเรียนว่า เรามีชุมชนหลายชุมชนเป็นเมืองขนาดใหญ่ห้าตำบลเนี่ยครับ มี น้ำใช้กับน้ำฝนเนี่ยอยู่ที่ท่อระบายน้ำก็อยู่ที่คลองไม่กี่คลองเท่านั้นเองลำรางเนี่ย
ค่ะ
เราก็ต้องเตรียมแผนที่จะต้องเร่งระบายน้ำเหล่านี้ออกไปได้วันนี้ก็ได้รับความร่วมมือจากท่านสำนักปลัดกระทรวงกลาโหมนะครับท่านท่านเอกนาถและก็ท่านพลเอก ละพลท่านก็ได้มาช่วยกันเอา เอ่อเลนที่ใต้ท้องคลองโดยที่ใช้เรือดันดันเลน เรือดันเลนที่ไล่มาเนื่องจากว่าสองข้างคลองบ้านเก่าเนี่ยมีบ้านเรือนพี่น้องประชาชนอยู่หนาอยู่ค่อนข้างจะ เต็มข้างๆหมดแล้วเครื่องมือขนาดหนักเนี่ยเข้าไปได้แล้วก็มีช่องว่างไหนเราก็ใช้เรือดันเลนเนี่ยครับดันมารวมกันจุดที่ช่องว่างแล้วก็ใช้รถเครื่องมือขนาดหนักรถแมคโครเนี่ยตักเลนขึ้นไปแล้วก็นะครับก็จะทำให้คลองเนี่ย สะอาดขึ้นแล้วก็ไม่มีเลนที่อยู่ในท้องคลอง ช่วยแบ่งเบาช่วยระบายน้ำให้เร็วแล้วก็ทำให้ คลองบ้านเก่าเนี้ยสะอาดได้ตาม
ซึ่งเทศบาลนครปากเกร็ดของเราก็ได้ตั้งเครื่องสูบน้ำไว้หลายจุดใช่ไหมคะ
ครับ
หลายสถานี
เออเรามีเครื่องสูบน้ำเออประมาณหกสิบเอ่อหกสิบกว่าสถานี
ค่ะ
ประตูระบายน้ำดันผลักดันน้ำทั้งดูดออก
อืม
สู่แม่น้ำเจ้าพระยานะครับ
ค่ะ
เอ่อ
ซึ่ง
ตลอด
ค่ะ
วันนี้ก็ยังมีทั้งคลองนี้ก็มีสำนักปลัดกระทรวงกลาโหมเองแล้วก็เจ้าที่เองทั้งจิตอาสาเอ่อ พระราชทานนะครับเก้าศูนย์สี่ก็มาช่วยดูแลตรงนี้ด้วยนะครับ
อย่างประชาชนที่อยู่ริมแม่น้ำเจ้าพระยานะคะนายกเขาจะได้รับปัญหาที่เวลาน้ำมันขึ้นมาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ต่อเนื่องถ้ามีแบบผู้ป่วยติดเตียงหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะและทีนี้เรามีถ้าน้ำมาอะไรอย่างเงี้ยมันสูงเกินควรและทีนี้เรามีมาตรการที่จะอพยพผู้ป่วยที่ติดเตียงที่ช่วยตัวเองไม่ได้เนี่ยออกมาได้ยังไงคะ
อ๋อเรามีแผนอยู่แล้วถ้าเกิดถ้ามีเราก็สำรวจตอนนี้สำรวจว่ามีบ้านริมน้ำประมาณพันกว่าหลังคาเรือนเนี่ยแปดร้อยถึงพันหลังคาเรือนที่อยู่ริมทั้งห้าตำบลทั้งสิบกิโลเมตรเนี่ยนะจากคลองบางตลาดถึงคลองบ้านใหม่นะ
ค่ะ ค่ะ
เรามีประชาชนที่อาศัยอยู่ริมแม่น้ำนอกนอกคันกั้นน้ำของของเทศบาลเนี่ยที่จะไม่สามารถจะกั้นคันได้เนี่ยเนื่องจากว่าเรายังไม่มีเอ่อคันเอ่อคันกั้นน้ำเรายังไม่มีเอ่อเอ่ออะไรเขื่อนริมแม่น้ำนะฮะเราใช้ อุปกรณ์เดิมกระสอบทรายดินเท่านั้นเองที่จะดันตั้งคันด้านหลังบ้านชาวบ้าน
ค่ะ
ส่วนบ้านที่อยู่นอกคันกั้นน้ำเนี่ย เราก็พยายามจะต้องดูแลดูเช็คว่าตอนนี้เราประชาสัมพันธ์ให้ เขาขยับขยายเพื่อเตียงใช้ให้มันหนุนให้สูงขึ้นนะฮะดูระดับน้ำแล้วก็เช็คว่ามีผู้ป่วยติดเตียงหรือเปล่ามีกี่บ้านกี่หลังแล้วก็เตรียมการให้มอบให้ทาง
ค่ะ
กองสวัสดิการสังคม
ค่ะ
และกอง กองกองสาธารณสุขและสิ่งแวดล้อมเข้าไปดูดูแล
ค่ะ
ถ้าเกิดน้ำท่วมนอกคันกั้นน้ำเราเนี่ยเราก็พยายามจะให้ทางสำนักการช่างทำสะพานเดินเข้าออกให้เดินสะดวกกับพี่น้องประชาชน
ค่ะ
ที่เราเคยทำมาเมื่อปีห้าสี่นะครับแล้วก็ช่วยความร่วมมือกันเพื่อจะแก้สถานการณ์นี้ได้แต่คาดหวังว่า เทศบาลนครปากเกร็ดนะครับพร้อมบุคลากรทั้งหมดแล้วก็ได้รับความร่วมมือทั้งประชาประชาชนทั้ง ทางสำนักปลัดกระทรวงกลาโหมที่ท่านย้ายทั้งหมดก็มาช่วยกันดูแลพี่น้องประชาชนอย่างดีนะครับ
เอาโดยรวมค่ะโดยรวมโดยรวม
ครับก็ก็ฝากพี่น้องประชาชนนะครับที่อยู่ริมแม่น้ำเจ้าพระยาช่วงนี้ ท่านคงทราบสถานการณ์เรื่องน้ำแล้วก็ประชาสัมพันธ์ให้รับฟังข่าวสารจากทางราชการโดยเฉพาะการระบายน้ำจากชลประทานแล้วเทศบาลก็พยายามจะแจ้งให้พี่น้องประชาชนได้ทราบนะครับแต่ช่วงนี้ท่านก็ต้องระมัดระวังนะครับคือคือน้ำไหลจากแม่น้ำเจ้าพระยาเนี่ยมันมีระดับระบายน้ำเข้ามาแต่ละวันวันเท่าไหร่ที่ที่เราตั้งเกณฑ์ไว้ ไม่เหมือนน้ำจากที่เกิดเหตุเมื่อสองสามวันเนี่ยอย่างที่ชัยภูมิก็ดีโคราชก็ดีลพบุรีก็ดีน้ำมันมาจากจากเอ่อเอ่อ จากที่สูงแล้วก็ไหลมาผ่านมาอีกไม่ห้าหกวันก็อาจจะหายไปแต่ว่า เราพยายามดูน้ำน้ำในเจ้าพระยาเนี่ยเราดูน้ำปริมาณน้ำที่ลงในเหนือเขื่อนเราเนี่ยแล้วระบายมาเท่าไหร่นะครับเราสามารถจะรองรับได้ยังไงแต่ความไม่ประมาทก็อยากจะฝากพี่น้องประชาชนที่อยู่ริมแม่น้ำเจ้าพระยานะครับทั้งเขตเทศบาลนครปากเกร็ดหรือเขตติดต่อต่างๆเนี่ยนะครับของปทุมก็ดี ของเกาะเกร็ดก็ดีเราก็ต้องตรงนี้ก็อาจจะต้อง ช่วยกันนะครับขยับขยายหนุนสิ่งที่มันต่ำจากระดับน้ำเกรงว่าน้ำเข้าท่วมแล้วจะเกิดความเสียหายอยากฝากพี่น้องประชาชนนะครับยังไงก็หนุนเตียงย้ายสิ่งย้ายของโดยเฉพาะปลั๊กไฟต่างๆให้มันสูงขึ้นนะครับแล้วก็ไม่ว่าตู้เย็นเครื่องเครื่องไฟฟ้าเนี่ยมันสำคัญถ้าเกิดน้ำเข้าไปเร็วมันอาจจะมีเกิด ช็อตอะไรได้ก็ขอให้ประชาชนนะครับพี่น้องประชาชนยังไงต้อง ต้องอย่าประมาทแล้วก็ขอให้ขยับอะไรขึ้นมีอะไรก็แล้วแต่ก็แจ้งมาที่เทศบาลนครปากเกร็ดนะครับเรามีมีเพจของผมเองแล้วก็ เทศบาลก็ลองรองรับเอ่อก็รับแจ้งได้ตลอดเวลาและมีหน่วยงานที่จะเข้าไปไปดูแลช่วยเหลือตลอด
อ่าวันนี้ลงมาพื้นที่ทำอะไรบ้างครับวันนี้
เนื่องจากวันนี้เราได้ผลิตนวัตกรรมใหม่ก็คือเรือ คาดโคลนนะครับ ซึ่งเป็นเรือขนาดเล็กน้ำหนักไม่เกินหนึ่งตัน คาดโคลนคูคลองที่ที่ที่อยู่ในในเมืองหลวงหรือเมืองใหญ่เนี่ยเนื่องจากว่า ถ้าเรือลำใหญ่มันมีปัญหาเรื่องสะพานไม่สามารถลอดได้ เราก็ผลิตเรือลำเล็กเพื่อคาดโคลนออกจากจากท้องท้องคลอง เสร็จแล้วเราก็ตักโคลนออกเนื่องจากว่าคลองนี่หมักหมมมานานทำให้เกิดแก๊สไข่เน่า ก็จะทำให้มีกลิ่นเหม็น ถ้าเราคาดสิ่งปฏิกรณ์หรือเศษเขาเรียกว่าตะกอนขยะออก ก็จะทำให้ น้ำใสขึ้นแล้วก็ไม่มีกลิ่นเหม็น ก็มาช่วยเทศบาลปากเกร็ดนะครับซึ่งซึ่งเรือลำนี้สำนักงานปลัดกระทรวงกลาโหมนี่เป็นออกแบบและผลิตเอง นะครับ ซึ่ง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 เรามาทดลองใช้
การใช้งานนี้เป็นยังไงบ้างครับ
ก็ งานนี้ก็มันมีปัญหาว่าสองข้างทางเราไม่สามารถที่จะนำ รถแมคโครขนาดใหญ่มาตักคูคลองได้ตอนนี้ก็แก้ปัญหาว่าเนื่องจากฝนตก รถแมคโครไม่สามารถตักคูคลองได้ผมก็เลยพยายามมาหาทางว่าตรงไหนที่จะมาขุดตะกอนออกไปได้ คราวนี้เราจะขุด ขุดลอกตะกอนเข้ามาเพื่อเพื่อเพื่อที่จะตักออก ก็คาดว่าถ้าเกิดเราเอาตะกอนขยะนี้ออก ต่อไปน้ำจะไหลขึ้นและไม่มีกลิ่นเหม็น นะครับ ท่านปลัดกระทรวงกลาโหมพลเอกณัฐอินทเจริญนะครับที่สนับสนุนงบประมาณในการผลิตเรือลำนี้ขึ้นมา เราใช้งบ ของเราเองนะครับเพื่อที่จะสนับสนุน เทศบาลหรือกรุงเทพมหานครในการขุดลอกคูคลองทำให้คลองน้ำใสตามคู เรามีโครงการเรียกรักคูคลองเมืองเดิมเฉลิมพระเกียรติอยู่นะครับเราก็จะไปทำในในเขตพื้นที่ชั้นในไอ้นี่มาช่วยเหลือเทศบาลปากเกร็ดก่อนนะครับ
การลอกคลองวันนี้ถือเป็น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 วันแรกเลยใช่ไหมครับผม
เอาวันแรกครับวันแรกครับ
สถานการณ์น้ำเป็นไงครับตอนนี้กังวลอะไรไหมครับชาวบ้านอยากจะฝากบอกชาวบ้านหน่อยนะตอนนี้ว่าน้ำ
ชาวบ้านก็มีอย่างเดียวพอทำฝาคูคลองแล้วก็ช่วยกันอย่าทิ้งขยะนะครับ แล้วก็เรื่องน้ำเสียจากหมู่บ้านด้วยนะครับซึ่งขณะนี้นี่เป็นปัญหาหนักมาก ถ้าชาวบ้านมีการดักตะกอนไขมันหรือไม่ทิ้งขยะลงคลองคลองก็จะสะอาดนานขึ้น